ปัญญาชนไทยกับความทันสมัย นิธิ เอียวศรีวงศ์ มติชน ฉบับวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 หน้าที่ 20 บทความชิ้นนี้จัดทำและเผยแพร่สู่สาธารณะในรูปแบบหนังสือเสียงโดยทีมงาน ebookcantalk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาส ปฏิกิริยาของคนไทยบางพวกต่อการกดดันของฝรั่ง เครื่องหมายวงเล็บเปิดสหรัฐ EU และออสเตรเลียเป็นสำคัญ เครื่องหมายวงเล็บปิด ในทำนองให้ตอบโต้ด้วยการเลิกใช้สินค้าฝรั่ง หรือเลยไปถึงการทำให้ความสัมพันธ์เย็นชาลง ไม่สร้างความแปลกใจอะไรให้ผม เพราะเคยชินเสียแล้วที่จะได้เห็นคนเหล่านี้วิ่งตามเส้นทางของผู้มีอำนาจ และมักวิ่งให้เลยหน้าไปหนึ่งก้าวเสมอ เพราะอยู่ข้างหน้า ท่านจะได้เห็นอยู่ข้างหลังท่านอาจไม่เหลียวไปมองก็ได้ แต่ผมตระหนกและออกจะวิตกเมื่อปัญญาชนชั้นนำบางคนออกมาโจมตีฝรั่งอย่างเมามัน บางท่านในบุคคลเหล่านี้เป็นที่นับถือของผมตลอดมา เครื่องหมายวงเล็บเปิดและก็ยังนับถืออยู่เหมือนเดิมแม้จนบัดนี้ เครื่องหมายวงเล็บปิด ไม่ใช่ผมตระหนกที่ฝรั่งถูกโจมตีหรือวิตกว่าฝรั่งจะตกที่นั่งลำบากในเมืองไทย แต่ตระหนกและวิตกแทนคนไทยต่างหาก เพราะเราจะเอาตัวรอดต่อไปในโลกของฝรั่งได้อย่างไร หากความเข้าใจต่อฝรั่งของปัญญาชน ชั้นนำตื้นเขินและหยาบเช่นนี้ ที่ผมเรียกว่าโลกของฝรั่งนั้นที่จริงคือความทันสมัย ไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์ผิวขาว ฝรั่งที่เรารู้จัก ในรอบร้อยกว่าปีที่ผ่านมานั้น ไม่เหมือนฝรั่งที่เข้ามาในสมัยอยุธยา เพราะฝรั่งรุ่นนี้เป็นตัวแทนของความทันสมัย เครื่องหมายวงเล็บเปิด modernity เครื่องหมายวงเล็บปิด พวก เครื่องหมายคำพูดเปิดมัน เครื่องหมายคำพูดปิด เองก็คิดว่าตัวเป็นความทันสมัย คนไทยทั้งชนชั้นนำ และสามัญชนก็เข้าใจ เครื่องหมายวงเล็บเปิด ไม่ว่าอย่างผิดๆหรืออย่างถูกต้อง เครื่องหมายวงเล็บปิด ว่ามันคือความทันสมัย ชนชั้นนำเลือกคบกับฝรั่งไม่ใช่เพราะความจำเป็นอย่างเดียว แต่เพราะอยากได้ความทันสมัยมาครอบครองบ้าง ต่างหาก เครื่องหมายวงเล็บเปิดนับตั้งแต่กำปั่นไฟปืนกลกล้องดูดาววิธีคำนวณดาราศาสตร์ การปกครองแบบรวมศูนย์ เครื่องหมายประหยัดใหญ่ เครื่องหมายวงเล็บปิด แต่ความทันสมัยไม่ใช่หอดูดาวหรือเรือนก่ออิฐสองชั้น อย่างที่เราเคยรับจากฝรั่งในสมัยพระนารายณ์ โดยสรุปก็คือความทันสมัยไม่ใช่มีเพียงวัตถุ แต่มีการจัดองค์กรทางสังคมทางเศรษฐกิจและทางการเมือง รวมทั้งความคิดและวิธีคิดที่เปลี่ยนไปจากเดิมด้วย ความทันสมัยเป็นเรื่องการเปลี่ยนรูปทางสังคม เครื่องหมายวงเล็บเปิด Social Transformation เครื่องหมายวงเล็บปิด ไม่ใช่เรื่องวัตถุและวิธีการใหม่ๆที่อำนวยอำนาจทรัพย์และความสะดวกแก่มนุษย์เท่านั้น และเพราะความทันสมัยไม่ใช่วัตถุเพียงอย่างเดียว การเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมสมัยใหม่จึงหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะต้องเปลี่ยนส่วนอื่นๆที่เป็นนามธรรม เช่นการจัดองค์กรทางเศรษฐกิจสังคม การเมือง การถ่ายทอดและแสวงหาความรู้ คือหมายประหยัดใหญ่ รวมแม้แต่ระบบคุณค่าก็ถูกกระทบไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะวัตถุกับการจัดองค์กรทางด้านต่างๆมันแยกออกจากกันไม่ได้ พลานุภาพของปืนไฟในสงครามเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการสร้างกำลังยิงที่หนาแน่นและต่อเนื่อง จะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องฝึกทหาร จะฝึกทหารได้ก็ต้องมีกองทัพประจำการ จะมีกองทัพประจำการได้ก็ต้องเลิกการควบคุมประชาชนด้วยระบบไพร่ จะเลิกระบบไพร่ได้ชนชั้นปกครองก็ต้องมีแหล่งรายได้ทางอื่น จะมีรายได้ทางอื่นสังคมก็ต้องเปลี่ยนเข้าสู่เศรษฐกิจที่ผลิตตอนตลาด ต่อเนื่องเป็นห่วงโซ่ต่อไปอีกมาก จนกระทั่งสังคมไม่คงรูปอย่างเดิมอีกต่อไป อยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์ก็มีปืนไฟใช้จำนวนมากเสียด้วย แต่การจัดองค์กรทางสังคมเศรษฐกิจการเมือง ไม่อนุญาตให้เราใช้ปืนไฟอย่างมีพลานุภาพได้ จึงได้แต่แจกให้ราชองครักษ์ถือในขบวนเสด็จ เพราะไม่ไว้ใจให้คนอื่นถือ พอถึงอย่างไรปืนไฟก็เป็นอาวุธร้ายแรง นี่เป็นปัญหาใหญ่ของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชสยาม กล่าวคืออยากได้ความทันสมัยเพราะส่วนที่เป็นวัตถุ แต่ไม่อยากได้ส่วนที่เป็นนามธรรมกว่านั้น โดยเฉพาะการจัดองค์กรทางสังคมการเมืองและเศรษฐกิจวัฒนธรรม รัชกาลที่ 5บอกเจ้านายและขุนนางซึ่งกราบทูลให้เปลี่ยนแปลงการปกครองว่า สยามยังไม่พร้อม การเปลี่ยนไปสู่ระบบปาร์ลิเมนต์ มีแต่จะทำให้เกิดความแตกสามัคคี รัชกาลที่ 6ยืนยันอย่างเดียวกัน ซ้ำยังทรงตำหนิการใช้ชีวิตของคนไทย เครื่องหมายคำพูดเปิดรุ่นใหม่ เครื่องหมายคำพูดปิด ว่าเอาอย่างฝรั่ง อย่างมืดบอด เครื่องหมายวงเล็บเปิด วิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่แสดงลักษณะเสมอภาคชัดเจนเกินไป เช่นในคาบาเร่ ฐานะของแขกอยู่ที่เงินในกระเป๋า ไม่ใช่ชาติกำเนิด เครื่องหมายวงเล็บปิด รัชกาลที่ 7ทรงตระหนักดีถึงปัญหาของสมบูรณาญาสิทธิราชสยาม แต่ก็ทรงเห็นว่าสยามยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนไปสู่ระบอบปกครองแบบอื่นอยู่นั่นเอง และในที่สุดก็เกิดการอภิวัตน์ ปัญญาชนของสมบูรณาญาสิทธิราชสยามก็เหมือนปัญญาชนชั้นนำบางท่านในปัจจุบัน คืออยากมีความทันสมัย เครื่องหมายวงเล็บเปิด หรืออยากเป็นฝรั่ง เครื่องหมายวงเล็บปิด ทางวัตถุเท่านั้น แต่พยายามดึงสังคมไว้ไม่ให้เปลี่ยนผ่านไปสู่ความทันสมัยจริง และไม่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือในที่สุดแล้ว ก็พากันอิงอาศัยอุดมการณ์ชาตินิยม หรือ เครื่องหมายคำพูดเปิดความเป็นไทย เครื่องหมายคำพูดปิด เพื่อหน่วงให้สังคมไทย เครื่องหมายคำพูดเปิดทันสมัย เครื่องหมายคำพูดปิด เฉพาะแต่ด้านวัตถุ ผมพูดประหนึ่งว่าชาตินิยมกับความเป็นไทยนั้นเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ความจริงแล้วแตกต่างกันมาก ลัทธิชาตินิยมตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าพลเมืองทุกคนเท่าเทียมกัน เป็นเจ้าของชาติร่วมกันอย่างเสมอหน้า อิสรภาพของชาติมีความสำคัญไม่แต่เพียงเพราะเครื่องหมาย คำพูดเปิดใครมาเป็นเจ้า เข้าครองคงจะต้องบังคับขับไส เครื่องหมายคำพูดปิดเท่านั้น แต่เพราะการยึดครองของข้าศึกย่อมทำลายความเสมอภาคที่เป็นฐานของชาติไทย ความรักชาติจึงจะหมายถึงอย่างอื่นไม่ได้นอกจากรักความเสมอภาคของเพื่อนร่วมชาติทุกคน แต่ความเป็นไทยไม่ได้มีความหมายใกล้เคียงอย่างใดกับชาตินิยมเลย เพราะความเป็นไทยแทบจะประกาศอย่างเปิดเผยว่าเป็นปฏิปักษ์กับความเสมอภาค ความเป็นไทยต้องการรักษาอัตลักษณ์ไทยไว้ให้คงเดิมทุกอย่าง ทั้งส่วนที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม เช่นพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรบนแผนที่ หรือการนั่งพับเพียบ แต่ความเป็นสังคมช่วงชั้นที่เคร่งครัดและค่อนจะขึงตึง ความเป็นไทยจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการตรึงโครงสร้างอำนาจ โครงสร้างผลประโยชน์ โครงสร้างช่วงชั้นทางสังคม โครงสร้างความสัมพันธ์ เครื่องหมายประยานใหญ่ ไว้ให้หยุดนิ่งกับที่ โดยไม่ยอมให้เปลี่ยนแปลงเลย เครื่องหมายวงเล็บเปิด ผมควรกล่าวไว้โดยไม่ต้องอ้างฝรั่งให้รำคาญใจว่าอัตลักษณ์เป็นเรื่องสมมุติ ทั้งคนอื่นสมมุติให้เราและเราสมมุติตัวเอง และคนอื่นไปพร้อมๆกัน แต่อัตลักษณ์เป็นสมมุติที่มีพลังกำหนดวิธีคิด ที่ปฏิบัติ และการดำเนินชีวิตของผู้คนอย่างสูง โดยเหตุดังนั้นอัตลักษณ์จึงมักถูกสร้างขึ้นเป็นอุดมคติเพื่อการจัดสรรอำนาจ โภคทรัพย์ เกียรติยศในทุกสังคม รวมทั้งสังคมไทย เครื่องหมายวงเล็บปิด ผ่านมาเกินศตวรรษแล้ว ปัญญาชนไทยจำนวนหนึ่งก็ยังง่วนกับการรักษาความเป็นไทยเพื่อต่อต้านความทันสมัยเหมือนกับปัญญาชนเมื่อ100 ปีที่แล้ว ทั้งนี้ผมไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรดีๆในอุดมคติความเป็นไทยเอาเสียเลย แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่เราเห็นว่าดีนั่นมีอยู่สองอย่าง หนึ่งคือดีโดยมีเงื่อนไข เช่นเหมาะกับกาลสมัยหรือความเป็นจริงของสังคมสมัยหนึ่งหรือสถานการณ์หนึ่งๆ กับสองคือดี อย่างอากาลิโก ดีมาตั้งแต่โบราณและยังดีอยู่แม้ในปัจจุบัน เครื่องหมายวงเล็บเปิดในฐานะลูกเจ๊ก ก็ขอยกตัวอย่างเช่นความกตัญญูเป็นต้น เครื่องหมายวงเล็บปิด แต่อย่าลืมสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับว่า อะไรดีหรืออะไรชั่วนั้นเกิดจากการปรุงแต่งของกิเลสเราเอง จึงไม่มีอะไรดีอย่างเดียว หรืออะไรชั่วอย่างเดียว เพราะดีชั่วล้วนเป็นสังขตธรรม คือเป็นความจริงที่มีเงื่อนไข ดังนั้นจะสืบทอดสิ่งดีๆเหล่านั้นให้เป็นทางเลือกของสังคมไทยต่อไป จึงต้องคำนึงถึงเงื่อนไขต่างๆของสังคม ทันสมัยที่เปลี่ยนไปแล้ว หนึ่งในวิธีที่จะทำอย่างนั้นได้คือไม่ฟูมฟายกับอะไรที่ถือว่าเป็นไทยไทย แต่ต้องศึกษาจนจับหัวใจของมันได้คือจับได้ว่า ในเงื่อนไขทางเศรษฐกิจสังคมการเมือง อะไรที่ทำให้สิ่งนั้นมันดี หรืองดงาม หรือเหมาะสม และหนึ่งในปัญญาชนชั้นนำที่ออกมาด่าฝรั่งในตอนนี้ ก็ได้สร้างคุณูปการอย่างใหญ่หลวงในงานวิชาการของท่านไว้แล้ว ในการชี้ให้เห็นเงื่อนไขอันสลับซับซ้อนเบื้องหลังระบบคุณค่าแบบไทยๆผมไม่คิดว่าการเปลี่ยนผ่านทางสังคมเข้าสู่ความทันสมัยเป็นความดีในตัวเอง ก็เหมือนสังคมประเภทอื่นๆ สังคมทันสมัยก็มีการเอารัดเอาเปรียบกันระหว่างคนในสังคมเดียวกัน และคนต่างสังคม หรือระหว่างชาติเหมือนกัน หมายวงเล็บเปิดก็อย่างที่ว่าไม่มีอะไรดีอย่างเดียวหรือเสียอย่างเดียวตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ เครื่องหมายวงเล็บปิด เมื่อเราเปลี่ยนเข้าสู่สังคมเกษตรกรรมในสมัยหินใหม่ คนที่หาเลี้ยงชีพในการล่าสัตว์และเก็บของป่าก็เสียเปรียบ จำนวนมากของพวกเขาไม่ต้องการทำเกษตรเพราะชีวิตแบบเดิมทำงานน้อยกว่าและอิ่มกว่า เครื่องหมายวงเล็บเปิดนักมนุษยวิทยาพิสูจน์เรื่องนี้มาหลายกรณีแล้ว เครื่องหมายวงเล็บปิด แต่เงื่อนไขทางการเมืองสังคมและวัฒนธรรมไม่เอื้ออำนวยให้ล่าสัตว์และเก็บของป่าเป็นหลักอีกต่อไป ในที่สุดจำนวนมากก็ต้องหยุดเคลื่อนย้าย ตั้งภูมิลำเนาถาวรเพื่อปลูกธัญพืช สะดวกแก่รัฐซึ่งมีอำนาจมากขึ้นสามารถเก็บส่วยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ความทันสมัยทำให้คนไปมาหาสู่ถึงกันได้กว้างขึ้นไกลขึ้น ในเวลาอันสั้นลงด้วย โอกาสนี้ถูกใช้ไปในทางที่ดีและไม่ดี เช่นจะเอาเปรียบกันก็เอาเปรียบได้กว้างไกลกว่าเก่ามาก เครื่องหมายวงเล็บเปิดและลึกลงไปกว่าเก่ามากด้วยเครื่องหมายวงเล็บปิด ครอบงำกันก็ง่ายขึ้น จะขุดโคตรอเมริกันอังกฤษฝรั่งเศสหรือออสเตรียมาด่าอย่างไรก็ได้ ล้วนเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น แต่เราจะหลุดรอดจากการเอารัดเอาเปรียบการครอบงำจากเขาอย่างไร เอาแต่ด่าแบบถูลู่ถูกลางไปแบบนี้ ไม่ได้ช่วยอะไร ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องเข้าใจความทันสมัยให้ลึกและรอบด้านกว่านี้มากนัก ในขณะที่ต้องสำนึกถึงความบกพร่องของความทันสมัย ก็ต้องสำนึกถึงพลังใหม่ๆที่ความทันสมัยมอบให้เราด้วย จะใช้ประโยชน์จากความรู้เหล่านี้อย่างไร สิ่งที่ต้องเสียก็ต้องเสีย เครื่องหมายวงเล็บเปิดสินค้าลิขสิทธิ์และสิทธิบัตร เครื่องหมายวงเล็บปิด แต่จะเสียอย่างไรให้คุ้มค่าเป็นเรื่องสำคัญกว่า ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมพลังใหม่ๆ ที่ความทันสมัยมอบให้ด้วย เช่น ประชาธิปไตย เพราะมันเป็นกลวิธีที่สามารถดำรงพลังกายและพลังสมองของพลเมืองทุกคนได้อย่างทั่วถึง ระหว่างประชาธิปไตยกับความเป็นช่วงชั้นที่แข็งโป๊กของไทย ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเลือกอย่างใด ก็มีคนได้กับคนเสียทั้งนั้น ด้วยเหตุดังนั้นวิธีการเลือกจึงควรเปิดให้ทุกฝ่ายสามารถเข้ามาต่อรองอย่างเท่าเทียมกัน และไม่ว่าเสียงส่วนใหญ่จะตัดสินอย่างไร การต่อรองอย่างเท่าเทียมกันยังเปิดโอกาสให้เสียงข้างน้อยได้ต่อรองกระบวนการเปลี่ยนผ่าน และแม้แต่ต่อรองการชดเชยต่อความสูญเสียของพวกเขา ด้วยเหตุดังนั้นเมื่อฝรั่งคัดค้านการทำรัฐประหารในประเทศไทยจึงมีคนเห็นด้วยกับฝรั่งอยู่ไม่น้อย ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นขี้ข้าอเมริกัน พวกเขารู้ดีถึงพิษภัยของฝรั่งหรือความทันสมัย แต่เขาเลือกที่จะรับฝรั่งในเรื่องที่เขาเห็นว่าสำคัญแก่บ้านเมือง ก็อาจจะเลือกผิดได้เท่ากับที่ท่านอาจจะเลือกผิด แต่เราจะรู้ผิดรู้ถูกได้อย่างไรโดยไม่มีเสรีภาพที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระ ทั้งหมดที่พูดมานี้ ปัญญาชนนำ ที่ผมนับถือก็รู้ ซ้ำยังรู้ดีกว่าผมเสียอีก แต่ในฐานะปุถุชนด้วยกัน เราคงถอนอคติออกไปให้หมดไม่ได้ อย่างมากที่ทำกันด้วยความนับถือเหมือนเดิมได้ก็คือ กราบเรียนเตือนให้รู้ตัว ว่านั่น คืออคติ จบบทความปัญญาชนไทยกับความทันสมัย นิธิ เอียวศรีวงศ์มติชน ฉบับวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 หน้าที่ 20